เฮ้ยคอนเจอริงมันตบมือด้วยเหรอวะ
นี่ไง
นี่แหละตบไล่จิ้งจกอยู่เฮียมัน เกะกะบางวิสัยทัศน์
Crab and high and crab ไง
เล่นอะไรดีวะ
เขาให้จังใจว่าเขาไม่ รอ ตะวันขอแต่ใจยังแต่ในหัวใจ
บางวิชั่น
ก็บอกแล้วไง
ทำไมไม่จำ
ว่าเขาไม่รัก
ทำไมไม่จำ
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างกันพี่
ไปล่างแน่เลย
อุ้ยเฮีย เออไงล่ะไงล่ะไงล่ะ
เขาเรียกว่าจำกัดวงจำกัดวงให้แคบลง <gasps> โดนฮุดโดนฮุดใครก็ได้น้องโดนฮุด
เฮ้ยอย่าหลบอยู่หลังฉากสิ
โดนอะไรนะ
มันออกไม่ได้เด็กเวล
เรียบร้อยทำไมเราเป็นฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำล่ะจ๊ะ
เพราะว่าเราอาจจะฝีมือด้อยกว่าเขา
เอ้ยอย่าพูดคำนี้กับกูนะ
อย่าพูดคำนี้กับฉันนะ
เมื่อไหร่ iPad กูจะมาบ้างวะ
มันชักจ้าซะเหลือเกิน
<laughs> มองไปนานๆนึกว่าหลอนนีออนส่องนานๆตาจะบอด
จีนอน
ไอ้เหี้ยมันกล้าขนาดไหนที่บอกว่า 1 2 3ไป
มันกินเข้าไปในดวงตา โอ้ยจะตายอ่ะ
มีใครตายเพราะรถฮอกหรอกปอน
จริงเหรอ แต่เราตายกันหมดเลยนะจ๊ะ
ก็บอกแล้วไง
โอ้
เข้าไหมไม่มีเหรอ
การเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามพ่อดู
โอ้โห
ไม่มีใครเข้าจะได้ไม่ต้องโซโล่คนเดียว
ทำไมมันโดดจังวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาดูดหรือเปล่า
โอ้ยเฮียแรงยังเลยอ่ะ
อืม รวมกันก่อนไหมอ่ะ
ไม่รวมไม่มีซาเลีย
อืม ไป
มาดิมาตรงกูดิมา
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยอันตี้โดนสตัน โอ้ยชิต
อันตีโดนดูดเหรอ
เสียดิ ไอ้แม็กคีเด็กเหี้ยเอาแม่งคนเดียวเลยดีกว่า ชื่ออะไรปูม Hey man
เออเกนเดบ๊อบไปก่อนเลยสัตว์กูบอกเลย5 ตัวแน่นอนอ่ะ
อุ้ย
สองแล้วสองแล้วไงสองแล้วไง
เยี่ยมไปเลย
สามแล้วไง
ไหนวะ
น้องจูนน้องจูน
เฮ้ย อยากจะ video คอลกับน้องจูนบ้าง
จูนไหน
ไม่รู้ไง
แอะจูนเดียวกับกูแน่นอนกูบอกเลย video call
<laughs> จูนไหน
video call แม่งต้องจูนเดียวกับกูแหละกูดูอย่างทรงแล้วไอ้สัตว์
จูนไหนวะเหี้ยก็วันก่อนเขาคุยกันไม่ใช่เหรอ
ใครวันไหน
จูนี่แม็กซี่ไง
นานแล้วไม่ใช่เหรอที่ไปคอลวิดีโออะ
ไม่ใช่จูนี่แม็กซี่นั้น <laughs> ใช่ปะเนี่ยมึงคิดอันนั้นปะน่ะ
เออ น้องจูนก็มีน้องจูนเดียวเท่านั้นแหละ
จูนหนึ่ง
เฮ้ย
เออรู้จักเปล่า
น่าสนใจ น่าสนใจ
เออน้องจูน OnlyFans เลยเหรอ
<laughs>
<laughs>
VIP เลยน่ะ
เออเหลือเฮียเลยอ่ะ
ขอฮิวหน่อยครับ
ข้างบน
จะมาชุบหรือไม่
ไม่กล้าหรอก
อยู่ละ
ไม่รู้
เมอร์ซี่มันก็แค่ลูกกระจอกตัว
เอาแล้วใครตายวะน่ะไอ้เหี้ย แปะหัวใจเอาไว้
ที่ตรงไหนคะ ที่ตรงไหนดีคะ
ที่ข้างไข่
โอ้โห เหนียวนะเว้ย บอกให้
โอ้ชุบอีกแล้วไอ้เหี้ยชุบเก่งจริงเลย
Help me! Someone help me!
เหนียวแล้วแปะข้างไข่
เอ้ยตรงกลางช่วยกูด้วย
โอ้โห
โอ้โห
ได้อันโซได้อันโซได้สุดยอด
มาทางนี้แน่นอน
ข้างล่างเหรอ
ไม่มาว่ะ
ข้างบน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  ทันไหมวะ ไม่ทันวะ
เฮ้ยอาก้นเฉยเลย
เคยเอาก้นเหรอ
อ่า นี่ ชอบสื่อสาร เด็กนิเทศ
<laughs> นิเทศ นิเทศบาลนั่นแหละ
ถึงว่าทำไมซับมันดูไม่พอ
อ่าคนไทยว่ะ
ก็มันมีไอ้ไอซ์อยู่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยฝั่งนู้นมีภูมิ
อ่ะ
อีปูไหมเหรอ
ปุ่มอะไรปุ่มหลังปุ่มหลังอะไรอย่างงี้
เออ
มึงเคยเจอหน่วยคัดกรองโควิดมั้ยไอ้สัส ไอ้สัส ไอ้สัส
โอ้ยไม่หลายตัวเลยไม่หลายตัว แต่ไม่ได้ว่ะมันฮิวดีเหลือเกิน มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs>
ทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะ
อืม
โอ้โหมึงยังฮุกกูมาเนาะ
นี่มึงตบหน้าเมกูแล้วนะเนี่ย
<laughs>
ตบหน้าเมแปลว่าอะไรวะ
นั่นน่ะสิ
ข้างๆ น่าจะเป็นแบบแถวข้างๆหน้าม้า
ใช่อะไม่น่าเกี่ยวนะ
หน้าไม้หน้าไม้
ค่อยเอาคืนตอน99นะ
เก่งเก่ง
ชอบฮ่าฮ่าที่ลาซาด้า
ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
เออ ว่าจะซื้อคฤหาสน์สัก4หลัง
โอ้โห
โอ้
ไอ้เฮียกูเหลืออยู่10หลังเอาแบ่งมากับกูไป
<laughs> หัวแตกเฉย
กินได้บ๊อบไปแล้วไปแล้วไปแล้วกินได้บ๊อบไปแล้ว
สวัสดีครับคุณรถฮอกสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้สัส
ทำไมไม่ตายมันเฮียมันมีอมตูด
เออ
บ๊อบกูก็ยิงเพลินเลยสัตว์
โอ้ยแข็งทั้งทีมแข็งทั้งทีม
สองตัวสองตัวแข่งสองตัว
ตรงนั้นใครอยู่นั้นใครอยู่นั้น
เฮ้ย
แต่รถก็แต่พอยกันเออไอตัวพ่นลำแสงอะ
พ่อลำแสงมึงเรียกเหมือนมึงไม่รู้จักมันละ
จังหวะไอ้นี่จังหวะขับขันมันก็อาจจะไม่ทันเฮ้ยเดี๋ยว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 เลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เอาก้นอะไรวะน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กลับบ้านมึงไปไอ้เหี้ย
ดีอันติมันไม่ได้มาได้ไม่
เฮ้ยทีมเรามีเอาก้นนี่หว่า
ได้มา
เอาปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
โชว์ปะล่ะโชว์ปะล่ะเพื่อน
เดี๋ยวกูจะเป็นตัวล่อ
ไป
โชว์ปะล่ะเพื่อนเร็วเร็วเพื่อน
ให้บอล
ยังไม่มีใครแอบไปยึด point ตามสบายตามสะดวก
เคนจิอยู่ไหนเอ่ยอยู่นู่นเหรอ
อยู่
ก็ให้
โอ้โ
นี่ไง
ตายหัวแตก
หมันจัดอ้าว
เอาดูเอาเหมยขึ้น
ทั่ว
ร้อยเลย fall back fall back fall back
เนี่ยนี่มันหน้าบ้านหน้ามอนี่หว่า
โอ้ย โอ้ย
กลับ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 
เฮ้ยผมติดกำแพงผมติดกำแพง
แบ็คเฮียพิมพ์ส้มทำไมเนี่ยสัส
อยากคุยกับเขาอะ
ใครมันชอบบอกศัตรูอะ
เขาก็เห็นเราอยู่แล้วเขารู้ข้อมูลนี้
เอ็นตีบีเอ็นตีบอกเลยมันมาแน่
ใครมีนะคนไหนมีนะ
จากพื้นดินจนริมรถไฟ
มันมาแล้ว
Come at me bro
ขอบคุณครับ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 
โอ้โหเอาทุกอย่างว่ะเอาทุกอย่างกลับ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 
มัน
กับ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 
ปรับที่
โอ้โหเฮียมึง auto aim กูนี่หว่า
กับ จั่วการ์ดด้วยนะ 69% ยิงโดนหัวใครก็ไม่รู้ดังเป้งสองเป้งสามเป้งอยากจะเห็นอันติงามๆแบบ
โชว์โชว์โชว์
Winter
อ่าพูดดีๆพูด
Soldier
อ๋อใจเย็น
ดีๆ
Winter Soldier ไง
ใจเย็นใจเย็น <laughs> รีบอะ
วินเทอร์เอสปาย
อย่างนี้เขาเรียกว่าหล่น
Winter Soldier ไม่หล่นหรอก
วินเทอร์เอสปายแบบวะ
ไม่ใช่ไฟแช็กจะหล่นได้ไง
เฮ้ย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 กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
สองสองหรือหนึ่งไม่รู้มองไม่เห็น
เฮ้ยทำลายมาตามาหน่อยพี่
แต่กูจะตาย
ทำลายแล้วทำลายแล้ว
เกนจิเกนจิโอ้โห
ซาเลียตัวแดงแจ๋เลยเคลียร์ซาเลียพลี
ตายแล้ว ไอ้อ้วนอยู่ไหน
เดี๋ยวนี้อยู่ในใจเธอเสมอ
จะซดอะไรนักหนาแล้ว
เจจีเข้าไปแล้ว
เกนจิจะเสียแต่ยิงไม่โดน
เสียไปสิ
เออ <laughs> มีคนเก็บ
เสียก็ไปซ่อมเซ
<laughs>
<laughs>
ทำอะไรก็ทำไป
ทำอะไรก็ได้
ที่เราก็ซ่อมได
กูไม่ได้ข้อตังค์ใคร
ซ่อมได้
ทันไหม10%มึงว่า
ไม่ทัน ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนี่เรา the best in นนทบุรีบอกให้
เอาโคตรใครวะ เจจีมันพุ่งเข้าไปที่พอยต์แล้ว
โอ้โห
Holy shit really ไอ้เหี้ยทหารตัวเดียวทำกิ๊กเพมเลยเหรอ
อืม ตาย
ทีมคิวด้วยสัตว์
<laughs> ไอ้สัตว์ อัธยาศัยดีเหลือเกิน
อืม
ที่ภาษานี้ไม่ได้จากปัญหา ทำไมมันพังร้านเกมนี้ไม่ได้วะ
มันเป็นเกมแบบพรีเมียมมันเป็นเกมพรีเมียม
เขาปรับใหม่ห้ามทำลายแล้วเว้ย
ถ้าเรากลับไปเติม
เฮ้ยร้านนี้กูไม่เคยเห็นไอ้ย่านใหม่เหรอ
อะไร
ร้านเนี้ย
เนี่ยพอจิมารีอ่ะ
<coughs> หืม
อ๋อเราไม่ค่อยมาถึงด่านนี้เหรอ
มาทุกรอบแหละ
เฮ้ยกูไม่เคยเจอด่านนี้เลยร้านเกมแบบนี้
มาหมด
เจอ
เราไม่ได้หันไปดู
เหรอวะ เอาแม่งก่อนเลยไหมที่ทหารน่ะ
ซาเลียโลซาเลียโล
ไม่ไหวแล้ว
อุ้ยแรงอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วสัตว์
แรงมากเลยซาลีตัวแดงแจ๋จริงงั้นน่ะ
โอ้โห นี่ไงสัตว์โดนไฟกูเผาไปดิ
ไปอะไร
ไฟร่าน
<laughs>
ไฟเย่
ไม่โดนสักอันเลยเหรอวะ สักไฟล้านไฟเยอะ
อืมไม่หาสักหน่อยเหรอวะ
โดนสักอันน่ะว่า
มันไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายอ่ะ
นั่นไง
อะไรอะไรกลับมาได้ไอ้สัตว์
ไม่ล่วงหรอกไม่ล่วงหรอก
กลับมาได้ไงวะบอล comeback อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้วนจะตายอ้วนจะตาย
คนตายจ้า
เออ
โอ้ยก็ยูจะตายก็ยูจะตาย
กูจะไม่ยุ่งกับเหตุการณ์นี้เออ ยึดให้หน่อยยึดให้หน่อย
อี
จูมง
ก็อตยูนี้ค่อนข้างมุทะลุเหมือนกันนะเนี่ย
ฮิวให้ผมหน่อยครับ เราบอกแล้วเราไม่มีตัวฮิวแล้ว
ไม่มี
ระวังระวัง
มีมอยล่าปะ ถอยก่อนถอยก่อนใครก็ได้ใส่บับเบิ้ลให้เจ้ถอยหน่อย ไม่ก็แช่มันตรงนี้แหละอะช่องแคบนะกูชอบ
ถอยมา
มันจะจี้กู
ไปไหนไปไหนไอ้สัตว์ ริปเปอร์ไปเที่ยวเอ้ยก๊อปคอมเหรอไอ้สัตว์ ก๊อปปี้แคทเหรอแมนเหรอไอ้สัตว์
ใครมีอันติไหม
ยังอีก 15% เอง
ผมเอง
นี่มีหลายคนอยู่ครับแล้วก็มี
ไนกี้ถอยได้ปะวะ
ถอยได้
ทหารมาอีกแล้ว
ไอ้อ้วนระวังระวังฮุกล่วงนะเว้ยมันฮุกล่วงนะเว้ย
อ้วนมาขวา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 มาขวามาขวาหลายคนมาขวาหลายคนมาขวาหลายคน
นั่นฮุกล่วงนั่นน่ะฮุกล่วงนั่นน่ะริปเปอร์ก็มา
เดี๋ยวพี่ไป
ไว้หัวแตกไว้อ้าวตายแล
เรียบร้อยไม่มีใครโดน้
วตายแล้วรวมว่าวแล้ว
ไม่มีเลยเหรอ
รวมว่าวแล้ว
อ่านหน้ามาเจอกูนี่ไอสัตว์
ไปไหนกันหมดแล้วโทษโทษครับ
<laughs> อะไรเก็บใหม่ได้
มันจะฮุกมันจะฮุก
กูใช้คำเดิมดิการที่กูใช้ใจกลับไปใจหน่อย
รอจังมาจังนะไอ้นี่เปลี่ยนยู่เลยเนี่ยไอ้ริปเปอร์ไม่เปลี่ยน
ดีนะที่กูยังคิดยังทำไม่กดไปอันติกูอะ
ดีแล้ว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 
เปอร์ไม่เปลี่ยน
ไอ้ยจังจังจังมีจังว่ะพี่
จังก็กระจอกอะดิ
ชื่อเต็มๆชื่อว่าจังรักจังเกลียดไง
มากลางหมดเลยมั้งเนี่ย
จังรักแล้วช้ำ
มากลางหมดเลย
จังมันทำลาย
มันเอากูข้างหลังหมดเลยมันเอากูข้างหลังหมดเลย
เอ้ยเอ้ยไปทางไหนวะน่ะ
ไม่หมดหรอกแค่ตัวเดียวนั่นแหละ
อย่ารอดไม่รอดไม่รอด ข้างหลังหมดเลยข้างหลังหมดเลยครบเลย
อะไรกัน อะไรกันเข้ามา เข้ามาเข้ามา
โอ้จบ
โธ่เอ้ย
จบจบ
เข้ามาอย่าเข้าเข้ามา
จบ
มวยเหรอโอ้เธอ
นี่ทีมคิวที่หลังดังกว่า
ไม่พิมพ์ไม่พิมพ์เดี๋ยวไม่พิมพ์เดี๋ยว จังรักในเกียรติเพื่อด้วยเกมสวยๆได้เลย
จากใครเอ่ย
นี่
นี่วาซัน
นี่แสดงว่าไม่ยาว
ถูกต้อง
เฮ้ยช็อตนี้สวยจริงช็อตนี้สวยจริงพี่
ไม่ บ๊อบไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
เล็งเป็นโดนเล็งเป็นโดนไอ้สัตว์บ๊อบ